คุณผู้ชมพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของการสมัครรับเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อนะคะแต่สำหรับผู้สมัครที่สมัครไปก่อนหน้านี้ต่างก็เดินหน้าหาเสียงกันเต็มที่หวังช่วงชิงคะแนนเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรโดยเป็นการทั้งลงพื้นที่และเปิดเวทีปราศัยค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมามีจำนวนสสเก้าอี้สสมากเป็นอันดับสองของประเทศนะคะผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตจากพรรคก้าวไกลเขตหนึ่งลงพื้นที่หาเสียงสี่แยกตลาดหนองปรือ ตำบลโพกลาง อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ไปอยู่กลางสี่แยกเลยมีการชูสามนิ้วซึ่งเป็นเบอร์ที่จับสลากได้ ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับคนที่พบเห็นไม่น้อยทีเดียวค่ะ ส่วนที่บึงกาฬผู้สมัครสสจากภูมิใจไทยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเดินเท้าลงพื้นที่ไหว้ขอคะแนนเสียงจากประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬพร้อมทั้งแจกเอกสารแนะนำตัวและนโยบายของพรรคเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการลงสมัครการเมืองระดับประเทศค่ะ ส่วนที่ขอนแก่นผู้สมัครสสเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่พบปะผู้โดยสารและประชาชนที่ไปใช้บริการที่สถานีรถไฟขอนแก่นพร้อมทั้งทดลองนั่งรถไฟขบวนท้องถิ่นไปลงที่สถานีรถไฟโนนพยอมและฟังเสียงสะท้อนถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ ที่จังหวัดสระแก้วนางดารุณีภูลประสิทธิ์ผู้สมัครสสสระแก้วเขตหนึ่งภูมิใจไทยและทีมผู้สมัครเปิดเวทีปราศัยย่อยตามชุมชนต่างๆก่อนจะมีเวทีปราศัยใหญ่ในวันที่แปดเมษายนนี้ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญอำเภอเมืองสระแก้วโดยจะมีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคไปร่วมเวทีปราศัยหาเสียงในพื้นที่เป็นครั้งแรกในวันที่แปดด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งสสเขตหนึ่งสงขลาซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาคึกคักทีเดียวนะคะเช้าวันนี้นายเจือราชสีห์ผู้สมัครสสเขตหนึ่งสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขหนึ่งก็ใช้เวลาในช่วงเช้าไปพบปะกับกลุ่มผู้ออกกำลังกายภายในสนามกีฬาตินสุรานนท์พร้อมกับเปิดเวทีปราศัยย่อยนำเสนอนโยบายทั้งนโยบายของพรรคและนโยบายระดับพื้นที่ด้วยค่ะ